ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สองร้อยแปดสิบบาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้สามร้อยบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้สองบาทสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้สามบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้สี่บาทสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้สิบเจ็ดถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้สิบเจ็ดถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาดวันนี้สิบถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้สิบสองถึงสิบสามบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้สิบเจ็ดถึงสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ